สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนฟ้าจะมานำเสนอ นี่ Gerber Mini Remix 2 มันน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ เล็กกว่าฝ่ามืออีกอ่ะ เป็นด้ามไม้ด้วย ตัวใบมีดเนี่ยนะคะ จะเป็นไทเทเนียมไนเตรต เดี๋ยวให้ดูตัวใบมีดด้านใน นี่โหคมมาก สวยงามกรีดกราดอ้ายน่ารักจุง นี่เป็นด้ามไม้ตรงนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นล็อกแบบสลักตรงนี้นะคะ เวลาจะปิดก็ดันไปข้างๆ แล้วก็พับใบมีดลงอย่างนี้ น่ารักมากเลย สวยอ่ะ ชอบมาก เอาไว้ติดกระเป๋าก็เก๋ๆ น่ารักใสๆ เหมาะสำหรับทุกผู้ทุกวัย ยังไงถ้าสนใจก็สอบถามกันมาได้นะคะ ราคาไม่แพง บ๊ายบาย ไปแล้ว